นี่เลยสวัสดีครับที่ตามช่อง ยูทูบ มือใหม่ลุยสวนนะครับ นี่ก็อยู่ที่ทรัพย์ทวีพันไม้บุรีรัมย์ กับคนมา มาสวัสดีแม่ค้าก่อนครับผม
ค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ช่องมือใหม่ลุยสวนทุกท่านนะคะ ร้านทรัพย์ทวีพันไม้ค่ะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
นี่ครับในร้านก็จะมี โกศลนะครับนี่โกศลนี่ส่งฟรี
โกศล
ถูกสุดคลิปนี้ก็อยู่ที่หนึ่งห้าศูนย์นะครับ
หนึ่งห้าศูนย์ให้
น่าจะหมดคลิปนี้แหละครับ หนึ่งห้าศูนย์ส่งฟรีแล้วก็
<laughs> นะคะค่ะ
อาโกนิมาเข้าใหม่กิฟเฟนก็อยู่ใน คลิปนี้ครับ แล้วก็จะมีไม้มงคลไม้แดดนะครับนี่ดอนย่า ดอกสวยๆส่งได้เหมือนกันดอนย่ากี่บาทครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สองห้าศูนย์ส่งฟรี กระถางก็มีนะเพื่อนกระถางส่งไม่ได้เสียดายเนาะแม่ค้า
<laughs> ใช่ค่ะ ส่งไม่ได้กลัวแตก
ส่งไม่ได้กลัวแต่ มาคลิปนี้จะเป็นไม้มงคลอโกนิมาเข้าใหม่ เริ่มต้นที่ต้นไหนดีไหมคะต้นนี้แหละสวยงามเนาะ
อ่ะเอารวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้า
จะได้รวยๆนะคะ อ่ะ รวยล้นฟ้าฟอร์มกอ
ฟอร์มกอเว้ย
อันนี้ก็เนี่ย ฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ
แต่กอจริงเนาะ
กอค่ะ กอ อ่ะ สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะคะ เขียนก่อนเดี๋ยวลืม <laughs> สามร้อยห้าสิบ
มันไอกองี้มีหนึ่งกระถางเนาะ
ค่ะ มีแค่หนึ่งกระถางนะคะ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับ
นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ
นี่เลย
รวยล้นฟ้า แล้วก็อันนี้สองร้อยจ้า
สองร้อยถ้วนส่งฟรี
นะคะรวยล้นฟ้าหรือเลกาซี่แดงนะคะ สองร้อย
สองร้อยถ้วนส่งฟรีนะ
ค่ะ อันนี้ก็สองร้อยมีอยู่แค่นี่ค่ะ สองร้อยมีอยู่สองกระถางนะคะสองกระถางจ้ะสองร้อยถ้วน
สองร้อยถ้วน มีแค่สองกระถางเพื่อนส่งฟรี
อ่ะ อันนี้วิดูรี่
วิดูรี่
อ่ะ วิดูรี่นะคะ สองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบส่งฟรีไอ้ตัวนี้
นะคะสองร้อยเก้าสิบบาท
ข้างหลังมันจะสวยนะเพื่อนนี่เห็นไหมเนี่ย
นี่เลยนะคะ วิดูรี่ อ่ะ สองร้อยเก้าสิบบาท ส่งฟร
สองร้อยเก้าสิบส่งฟรีนะครับ
ี อันนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ เทียร่า
เทียร่าสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
ส่งฟรีนะครับ
หลังใบก็สวยนะ
นี่เลยใบสวยเพื่อน
นะคะ
เป็นชมพูนะครับ
ค่ะ ไดอาน่า
ไดอาน่า
ไดอาน่า สามร้อยยี่สิบบาทนะ
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบบาท
ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
อ่า
อันนี้ อันนี้แถมให้ลูกค้าแล้วกันเนาะ คือถ้าแถมแบบ
แถมแบบไหนครับ
แบบว่า <laughs> ถ้าใครรับสามกระถางขึ้นไป เดี๋ยวแม่ค้าใส่อันนี้ให้ไปอีกหนึ่งต้นหนึ่ง
เฉพาะอโกนิมาใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นเป็นอโกนิมานะคะ
อโกนิมาอย่างเดียวนะเพื่อน
อโกนิมานะคะ คลิปอโกนิมาเนาะ นะคะ
ซื้อ
สามกระถางขึ้นไป
สามกระถาง
อ่ะ แถม
ขึ้นไปนะเพื่อน
แถมเบบี้พิงค์ให้หนึ่งต้นเลย
แถมเบบี้พิงค์มีจำนวนเท่าไหร่ครับที่แถม
อันนี้มันมีอยู่ มันมีหกเลยนะ มีหกกระถาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หกกระถางครับสำหรับคน
หกกระถางนะ
คนที่สั่งสาม
ซื้อสามกระถางขึ้นไป
สามกระถางขึ้นไป
นะคะ
กลุ่มแรกเลยนะเพื่อน
<laughs> มี มีแค่หกนะคะมีแค่หก
ใคร ใครสั่งมาก่อนใน ในหก
ค่ะ
หกกระถางนี่ก็รับไปเลย
จ้ะ นะคะนี่ baby pink ไม่ได้ว่ามันเสียหายบุบสลายตรงไหนเนาะสวย
นี่คือ ตอบแทนเอฟ
อ่ะให้
ซี เพื่อนนี่
ค่ะให้ให้ลูกค้าไปนะคะ
ให้ลูกค้า
อ่า
แถม
แถมค่ะ เดี๋ยวถ้าใครไม่เดี๋ยวถ้าใครแบบไม่มีแถมเดี๋ยวไหมคะก็เดี๋ยวจะลดให้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวลดให้นะคะอ่ะต่อมาอันนี้จะมีชื่อว่า ซับเจ้าสัวค่ะ
ซับเจ้าสัว
ร้อยแปดสิบบาทนะคะ
ไอ้ตัวเนี้ยสวยเพื่อนใบเล็ก
เนี่ย มันเล็กๆนี่
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีนะคะ อันนี้เออ ไม่ไม่สวยอ่ะอันเนี้ยชื่อว่าอะไรนะอันนี้
อันนี้ชมพู
เอ่อ
อันนี้คำคูณ
คำคูณ <laughs> คำคูณนะคะ
มันยังไม่เด้งใช่ไหมครับ
อันนี้มันยังไม่เด้งอ่ะนะคะยังไม่เด้งเนาะอันนี้ยังไม่เด้งนะยังไม่เด้ง
เก็บไว้ก่อน ถ้าใครอยากได้ก็ให้แม่ค้าเลี้ยงไว้
ยังไม่เด้งอ่ะอันนี้เด้งแล้วแหละ เอาไปสองร้อยห้าสิบนะคะ
ไอ้ที่ไม่เด้งอ่ะกัดสีสวยเพื่อน
ชมพูเอ่อคำคูณสองร้อยห้าสิบค่ะ
สองห้าศูนย์ส่งฟรีนะครับ
ค่ะคำคูณนะคะ อันนี้เอ่อ
มาแล้ว
อำนาจเจริญกราย
อ๋อพอแต่สีเข้ากัด
ค่ะนะคะเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทพอรอบนี้
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบค่ะ
ส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีนะคะ เนี่ยซับส้มสวยมากเลยอยากอวด
นี่อยากนำเสนอมาก
นะคะ ใช่ค่ะ
สวยจริงเพื่อนนี่
เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
กระถางละสี่ห้าศูนย์
สี่ร้อยห้าสิบบาท
นี่ครับ
ลูกค้าดูค่ะ เนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบส่งฟรี
นะคะ
มันเป็นสีส้มมันเพื่อน
ใช่ค่ะสีส้มซับมงคลส้มนะคะมีอยู่สี่กระถางนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท เอ่ออันนี้อะไรอ่ะอันนี้อลาดิน
อาลาดิน
สองร้อยห้าสิบนะคะ
สองห้าศูนย์ส่งฟรี
สองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะคะอันนี้บัลลังก์
ต่อหนึ่งกระถางเพื่อน มีเก็บเงินปลายทางนะครับ
ค่ะมีเก็บเงินไปทางนะคะอันนี้บัลลังก์ทองเศรษฐี บัลลังก์ทองเศรษฐีสามร้อยห้าสิบบาทอ่าอันนี้เล็กเอาไปสองร้อยเก้าสิบพอ
สองเก้าศูนย์ส่งฟรีนะครับ
ค่ะเพราะว่ารอบที่แล้วมันต้นใหญ่นั้นขายไปสามห้าอันนี้เล็กมานิดเดียวเดี๋ยวเอาไปสองร้อยเก้าสิบบาทพอ
สองเก้าศูนย์ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ อ่ะอันนี้ก็ให้ไปเลี้ยงนะคะ ให้ไปเลี้ยงนะ
อันไหนที่จะให้ไปเลี้ยงก็คือมันจะลดครึ่งต่อครึ่งเพื่อน
ใช่ใช่
รวม
อ๋อ
คือจะส่งฟรีนะครับ
จะให้ราคาที่แม่ค้าไปซื้อร้อยแปดสิบบาท แต่ว่าขาดทุนที่ไม่ว่าขาด
หนึ่งแปดสิบส่งฟรี
<laughs> ขาดทุนตรงที่ว่าแม่ค้าส่งส่งฟรีให้แต่ว่าคือให้ไปเอาร้อยแปดสิบ
ส่งฟรีแพ็คอย่างดีนะเพื่อนๆหนึ่งแปดศูนย์
ร้อยแปดสิบบาท ค่ะมีสองกระถาง
นี่นะครับดูให้จบเพื่อนๆใบกล้วย
อันนี้อะไรนะ <laughs> ใบกล้วยเศรษฐีก้านกล้วย
เศรษฐีการกล้วย
<laughs> เศรษฐีก้านกล้วยนะคะ
คลิปนี้มันจะมีไอตัวไหนที่ให้ไปเลี้ยง
ค่ะ อ่ะอันนี้
ราคาต้นทุนนะครับ
อันนี้ก๊อตก๊อตอาร์มี่
ก็อสอาร์มี่
ค่ะอ่ะสองร้อยห้าสิบบาท
สองห้าศูนย์ส่งฟรีนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพชรสามสี
เพชรสามสี
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์ตัวนี้สวย
สามร้อยห้าสิบนะคะ มีแค่หนึ่งกระถางนะ
สามห้าศูนย์ส่งฟรี
นะคะอันนี้มิสไทยแลนด์
มิสไทยแลนด์เวิลด์เพื่อน
มิสไทยแลนด์สองร้อยค่ะ
<laughs> งามจักรวาลเพื่อน
นะคะสองร้อยนะเป็นฟอร์ม ใหญ่
สองร้อยถ้วนส่งฟรีนะครับ
สวยนะคะ สองร้อยค่ะมิสไทยแลนด์ มิสไทยแลนด์อันนี้เอ่อ เศรษฐีรุ่งเรือง
เศรษฐีรุ่งเรืองนะครับ
ร้อยแปดสิบบาทนะคะ
หนึ่งร้อยแปดสิบส่งฟรีนะครับ
ฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งแปดศูนย์ส่งฟรีนะครับ
หนึ่งแปดศูนย์นะคะ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ มีต้นนี้สวยต้นนี้แดงแดงกว่าต้นอื่น นะคะเศรษฐีรุ่งเรืองนะคะร้อยแปดสิบบาท มีอยู่สี่กระถาง แล้วก็เลสเลส เลสปานามา
เลสปานามาเพื่อน
เลสปานามาเอาไปเนี่ยต้นใหญ่นะคะแปดแปดร้อยเฮ้ย <laughs> ร้อยแปดสิบบาท
ไอ้ตัวนี้ ให้ให้ไปเลี้ยงเปล่าครับหนึ่งแปดศูนย์
อันนี้ให้ไปเลี้ยงเพราะว่าปกติขายอยู่สองห้าเอาไปเลี้ยงเอานะคะร้อยแปดสิบบาท
ถ้าอันไหนต่ำกว่าหนึ่งร้อยสองร้อยเพื่อนแม่ค้า
ให้ไปเลี้ยง
จะให้ราคาทุนนะเพื่อน
นะคะให้ราคาทุนนะ
เนาะแม่ค้าเนาะ
ค่ะไม่ได้เป็นไม้โละนะคะหนูให้ลูกค้าไปหนูให้ลูกค้าไป
อืม เป็นการตอบแทนไม่ต้องถึงปีใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ อ่ะเอานี่แหละ
อาจจะอยู่ประมาณ
ช่วงนี้ไปก่อนวันแม่วันแม่
วันแม่นะครับ
ให้วันแม่ให้แม่แม่ไปนะคะวันแม่
อ๋อให้แม่แม่ไปนี่ครับหนึ่งแปดศูนย์เพื่อน
นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ
ส่งฟรี
ค่ะโปรวันแม่เนาะเออเราเราเป็นโปรวันแม่ดีกว่า
เดี๋ยวจัดโปรวันแม่
นะคะเหมือนโมวันแม่นะคะ
ขายราคาทุนมีไม่กี่ต้น
ขายราคาทุนถูกต้อง <laughs> นะคะ
จะขายทางร้านไม่ได้เพื่อน
อ่ะ <laughs> อันนี้ ก็เนี่ยค่ะร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งแปดศูนย์จากสามสองศูนย์
ค่ะ
โปรวันแม่จัดไปหนึ่งแปดศูนย์
โปรวันแม่ นะคะอ่ะ อันเนี้ย คลิปอันเนี้ยหลุดจองมาอันนี้ลูกค้า เอ่อ cancel ไปนะคะมันมันเป็นฟอร์มกอเนาะเอาไปอันนี้สองร้อยนะ ใครไม่เอาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะลูกค้า
ปกติกี่บาท
<laughs> อันนี้สามห้า
ปกติสามร้อยสิบเพื่อน
อันนี้ให้วันโปรวันแม่ไป
สองร้อยถ้วน
นะคะแม่แม่เยอะนะคะอ่ะสองร้อยนะส่งฟรีด้วย
นี่ครับ
มีต้นเดียวนะคะเนี่ยฟอร์มกอเลสปานามาสองร้อย
สองร้อยถ้วนส่งฟรีนะครับ
สองร้อยนะคะอ่ะอันนี้ ยี่สิบกะรัต
ยี่สิบกระดาษ
จากสามเก้าเอาไปสามห้า
จากสามเก้าเอาไปสามร้อยห้าสิบ
ค่ะไปสามร้อยห้าสิบยี่สิบกะรัตมีอยู่สามกระถาง สามกระถางนะคะแล้วก็
มีสาม เพื่อนหมดแล้วหมดเลยนะ
นี่สิบกะรัตฟอร์มกอสวย
ยี่สิบกะรัตฟอร์มกอ
ๆค่ะจากสามเก้าก็ให้สามห้าเหมือนกัน
สามร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เอ่อประกายเพชร เอาไปสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทประกายเพชรนะครับ
เนี่ยต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเนี่ยดูค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
สีเข้าละมุนมาก
ใช่ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
นี่
อ่ะ อันนี้จากสองห้าเอาไปร้อยแปดสิบเด้อ
นี่ให้ไปเลี้ยงเพื่อน
ปากกาเพชรไปเปลี่ยนกระถางเอานะคะ ลูกค้ามันไม่ได้ว่าทำไมกระถางเล็กจัง อ่ะ ดูที่ต้นไม้ <laughs> กระถางเล็กจริงแต่ต้นไม้สวยต้นไม้ใหญ่นะคะ
ต้นไม้ ใบเด้งมาก
เปลี่ยนเป็นเป็นแปดนิ้วได้นะคะ อ่ะ ต่อไปอันนี้ เอ่อ ทองสยาม
ทองสยาม
เอาไปสองร้อยพอ
สองร้อยถ้วนให้ไปเลี้ยงกันเพื่อน
ค่ะสองร้อยให้ไปเลี้ยงค่ะ ให้ไปเลี้ยง สองร้อย อันนี้มีชื่อว่า เอ่อ อะไรนะ
ไอ้นี้มูลไลท์
มูลไลท์ค่ะ มูลไลท์นะคะ จากเจ็ดเก้าเอาไปเจ็ดร้อยบาท
จากเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เอาไปเจ็ดร้อยค่ะ
เจ็ดร้อยถ้วนเพื่อน
เจ็ดร้อยถ้วนนะคะ
มีในกระถาง
ค่ะ มีแค่กระถางเดียว
อันไหนที่แม่ค้าให้ไปเลี้ยงส่วนมากจะมีแค่หนึ่งนะเพื่อนหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อไปนะครับ
อ่ะ
มาเชลนี่กว่าไหมคะ
แม่ค้าเหมือน
สีแดงไหม สลับก่อน
ค่ะ แม่ค้าเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลูกค้าสั่งอะไรไปนะ
สลับกัน
<laughs> เก็บเก็บให้ลูกค้าก่อน
อยากให้แม่ค้าเก็บให้ลูกค้าก่อน
ค่ะลืมลืมอ่ะ
ใครที่กำลังจะเลือกซื้อก็
ค่ะ
อาจจะเลือกซื้อตามที่แม่ลูกค้าเขาซื้อนะครับ
ค่ะ นี่
อันนี้ก็มี
อันนี้รวยโชคเนาะ
นี่ ตัวนี้โรยโชค
เก็บให้ลูกค้าก่อน
นู่นเขาสั่งมาสองกระถางมา
ค่ะ
เริ่มต้นกันเชลนี่เลยสีแดง
อ่ะ สีแดงนะคะ อันนี้มีชื่อว่าสุขสมใจปองฟอร์มกอ
สุข สมใจปอง
ฟอร์มกอนะคะ สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท
ส่งฟรีนะครับ
อันนี้ส่งฟรีให้นะคะ สุขสมใจปอง เอาไปสองร้อยห้าสิบนะ
สองร้อยห้าสิบส่งฟรี
จากสองร้อยแปดสิบ
จากสองร้อยแปดสิบ
นะคะ สองร้อยห้าสิบบาท
สองห้าศูนย์จากสองแปดศูนย์ส่งฟรี
นะคะ อ่ะ นี่เลย
นี่ครับ
นะคะ อ่ะ ต่อไปอันนี้ ซับมงคลแดง
ซับมงคลแดงนะครับ
ร้อยหกสิบพอ
หนึ่งหกศูนย์ส่งฟรีนะครับ
ค่ะหนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
นะคะหนึ่งหกศูนย์นะ ส่งฟรี
ถูกสุดก็หนึ่งห้าศูนย์ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ อันนี้ปกติมันร้อยแปดสิบ ก็ลดไปอีกยี่สิบบาทนะคะ
นี่ครับไม่ต้องรอคลิปหน้านะเพื่อน
ค่ะ เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
ไม้สวยมากเลยนะเพื่อน
คัน
ใบนี่ครับ
นะคะ เอ่อ อันนี้มีชื่อว่าอะไรนะ
ต้นไหนครับ
ซับทวีคูณ
ซับทวีคูณ
เนี่ย ร้อยหกสิบบาท เอาไปเลยค่ะ
จากร้อยแปดสิบ
อันนี้จากสองร้อยนะคะ
จากสองร้อยเหลือหนึ่งร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบบาท ฟอร์มกอนะคะ ไม่ใช่ว่าต้นเล็กนะ นี่เลย ฟอร์มกอร้อยหกสิบบาท
นี่ครับ ไม่ได้โละนะเพื่อนแต่จัดโปรวันแม่ให้นะครับ
ใช่ เนี่ย ไม้สวยนะคะ แม่ค้าเลี้ยงสวยมากนะคะ จดโปรวันแม่ให้นะคะ
จัดโปรวันแม่
แล้วก็แม่เป็นแม่
จัดวันเดียวไม่ได้จัดทุกอาทิตย์นะเพื่อนไม่ต้องรอนะ
<laughs> วันแม่มีปีละครั้ง <laughs> นะคะอ่ะ
ปีละครั้งพอ
ปีละครั้ง ปีละครั้ง อันนี้อะไร
ไม่ต้องรอถึงวันแม่นะ
<laughs> อันนี้ก็ทรัพย์มงคล
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
อันนี้ก็ทรัพย์มงคลนะคะ เอาไปสองร้อยบาทจ้า
สองร้อยบาทถ้วนนะครับ
สองร้อยบาท อันนี้ก็สองร้อยนะคะฟอร์มกอค่ะ
สองร้อยถ้วน
อันนี้แดงมงคล
แดงมงคล
ร้อยแปดสิบจ้า
ใบนี้สวยมากหนึ่งแปดศูนย์ส่งฟรี
จ้ะ ไปเปลี่ยนกระถางสิบนิ้วได้นะคะมันมีสองต้นสามต้นในในกระถางนะคะอันนี้ร้อยแปดสิบบาท นะคะ อาเศรษฐีระยอง เศรษฐีระยองกระถางสิบเอ็ดนิ้วใหญ่ๆนะคะ
เศรษฐีระยอง
อ่าอันนี้ขอสองร้อยห้าสิบนะคะ
สองห้าศูนย์ส่งฟรีนะครับ
จากสองแปดนะเอาไป นะคะ
นี่เลย
สวย อันนี้กวักมหามงคลกลาย
กวักมหามงคลกลาย
แดงๆชมพูแบบนี้เนาะ นะคะอ่ะ ให้แม่ไปอีก <laughs> ให้หัวเราะสองร้อยห้าสิบบาท
จากเท่าไหร่นะ
จากอันนี้จากสามห้านะคะ
จากสามห้า
เอาไปสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ อันนี้ไม่สวยก็ไม่ขาย
จดไว้นะครับ
อันนี้คุ้มเกล้าค่ะ
อันนี้เดี๋ยวใบก็เด้งเพื่อน
คุ้มเกล้า
คุ้มเก้า
สามเอ่อจากสามเก้าให้สามห้านะคะ
จากสามเก้าให้ไปให้ไปสามห้า
เนี่ยสวยๆเลยนะคะสามร้อยห้าสิบคุ้มเก้าสิบเอ็ดนิ้วส่งฟรีด้วย
โอ้วันแม่ มีวันนี้วันเดียวที่นี่ที่เดียวนะเพื่อน
ค่ะมิ่งมงคล
นี่มงคล
อ่าสามสามร้อยเก้าสิบบาท มันไม่มีแล้วหายากนะคะเนี่ยมีต้นเดียวเอาไปสามร้อยเก้าสิบ
เหลือกระถางเดียวในร้าน
ไม่มีแล้วค่ะ
สามเก้าศูนย์
อ่ะขาดทุน จัดโปรแม่ไป เอาไปร้อยหกสิบบาท
โปรวันแม่ หนึ่งหกศูนย์ส่งฟรี
บุญเศรษฐี
บุญเศรษฐี
นะต้นนี้นะคะนี่ไปเอาที่สวนยังไม่ได้เลยนะคะไม่ได้ไม้โละนะเขายังสวย
เด้งใบเด้งดีมากใบสมบูรณ์มากครับคนมาชุดนี้
เนี่ยเด้งมากค่ะ <laughs> เด้งมากอันนี้เอ่อ
นี่ครับ
อะไรนะจำชื่อไม่ได้
กี่บาทไหมฮะ
อันนี้เอาไปร้อยแปดสิบบาทนี่เป็นฟอร์มพุ่มฟอร์มกอแบบนี้
อันนี้ก็ให้ไปเลี้ยงกัน
จ้ะ
หนึ่งแปดศูนย์
อันนี้ชื่ออะไรนะ ทองเนื้อเก้า
ทองเนื้อเก้า
ทองเนื้อเก้าร้อยแปดสิบจ้ะ
หนึ่งแปดศูนย์นะครับ
อ่ะช้างแดง
ช้างแดงนะครับ
อ่ะจากสักสามห้าไปสามร้อยนะคะ
จากสามร้อยสิบเอาไป
กระถางสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยส่งฟรีให้
สามร้อย
นะคะช้างแดง นะคะอ่ะต่อมาอันนี้จากสองร้อยเอาไปร้อยแปดสิบบาทนะคะ นี่ช้างแดงสวยๆร้อยแปดสิบบาท
เนี่ย สวยๆเพื่อน
จ้ะ นี่ช้างแดงนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ
หนึ่งแปดศูนย์นะครับ
หนึ่งแปดศูนย์นะคะ รอบที่แล้วแม่ค้าไม่ขายไงเพราะมันยังไม่เด้งอันเนี้ยมันเด้งแล้ว
หนึ่งแปดศูนย์นะครับ รอบที่แล้วใบเขายังมา
ค่ะแม่ค้าไม่กล้าขายให้กลัวไปถึง
มันยังไม่สดชื่นเพื่อน
ชายเนี้ยมันเด้งแล้วนะคะ มีใบเด้งแล้วนะคะร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นจ้ะ
หนึ่งแปดศูนย์นะครับ
ค่ะอ่ะ
มาเชลนี้ก็
ฝั่งนี้ เอาเที่ยวนี้นะคะ
เดี๋ยวค่อยมาทิ้งท้าย มาเชลนี้เพื่อน
อ่ะสำเภาทอง
สำเภาทอง
หรือเศรษฐีเรียกทรัพย์
เริ่มจากตรงนี้ดีกว่านี่ครับนี่
ไหนคะ
นี่เลย สีเขียวๆของเรา
อ่ะ มา รวยทั้งป
รวยทั้งีปี
นะคะ รวยทั้งปี
ตัวนี้สวยเนาะเป็นเลมอนใช่
ค่ะ อันนี้อันนี้ราคาแรงอยู่แต่ว่าก็ลดให้เหมือนเดิมจากสี่ห้าไปสามร้อยไอ้สี่ร้อยยี่สิบบาท
สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบนะคะรวยทั้งปี จากสามอ่าจากสี่ห้าไปสี่ร้อยยี่สิบบาท
ส่งฟรีเพื่อน
อันนี้ได้มาแพงอยู่นะนี่ไม่ใช่นี่มันสวยๆเด้งๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะกวัก อ่า เรียกทรัพย์ค่ะเรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์
นะคะจากสองแปดเอาไปสองห้านะ
ลดไปสามสิบนะครับ
ใช่ค่ะลดไปสามสิบคลิปนี้คลิปเดียวนะคะรอบหน้าก็แม่ค้าก็ให้ราคาเดิม
นี้ น่าจะลดทุกกระถางเนาะ
จากลดให้ทุกกระถางแหละนะคะ
อาโกนิมาลดทุกกระถาง นี่ครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองห้าศูนย์นะครับ
นะคะนี่ส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะ
นี่เลย
เนี่ยหลักทรัพย์ชมพูสวยๆนี่ค่ะเอาไปสองร้อยห้าสิบนะคะเต็มกระถางเลยแบบเนี้ย
มัน
นะคะ
เต็มกระถางเลยเพื่อน
หลักทรัพย์ชมพูสองร้อยห้าสิบบาท
สองห้าศูนย์นะครับส่งฟรี
อ่ะ อันนี้
เนี่ยตัวนี้สวยนี่
นี่สี่สี่สี่เอ่อสี่กอสี่ต้นใหญ่ๆ
เป็นกอเลยเพื่อน
อันนี้หยก กำไรหยก
กำไรหยกเพื่อนนี่
กำไรหยกนะคะ ก็สองร้อยห้าสิบจ้ะ
สองห้าศูนย์ส่งฟรีนะครับ
นะคะอืม พลอยชมพู
รอยชมพู
สองร้อยบาทพอ
สองร้อยถ้วนส่งฟรี
นะคะอันนี้หลุดจองมาแล้วมันก็หมดแล้วแหละ <laughs> หลุดจองมาสองกระถางนะคะ
รูปจอง รูปจองได้ไงอย่างสวยเลยเนาะ
อย่างสวยเลยเนาะเอาไปสองร้อย
นี่ สองร้อยถ้วนนะครับ
นะคะจองใหม่ได้ก็เอาไปสองร้อย
ส่งฟรีกี่บาท
สองห้าค่ะ
ลดไปห้าสิบ
ใช่นะคะจองใหม่ได้นะใครที่หลุดจองไปสองร้อยห้าสิบรอบนี้เอาไปสองร้อยก็ให้
ใครที่จองรอบที่แล้วก็จองรอบนี้ได้นะ
นะคะ จ้ะ <laughs> อันนี้เศรษฐีเรียกทรัพย์หรือเอ่อสำเภาทอง
สามเภาทอง
จากสองไปก็เอาไปสองห้า
สองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับ
ค่ะสองร้อยห้าสิบ นี่สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบส่งฟรี
สวยนะ สามกระถางสวยๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูอ่า อันนี้จำชื่อไม่ได้สักที นะคะเอาไปสองร้อยห้าสิบนะมีชื่ออยู่นะคะอันนี้สองสองสองต้นในหนึ่งกระถาง
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาทไม่ทราบชื่อนะคะเอาเขียนพิมพ์ว่าไม่ทราบชื่อ อ่ะสีอัมพรอยู่มันอยู่ข้างใน
สีอัมพร
สีอัมพรสีอัมพรนี่เลย
ฟอร์มคอมาก
อันนี้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะอ่ะสองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบนะครับ
ค่ะสองร้อยแปดสิบบาท อันนี้รวยรายวัน สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะคะ
รวยรายวันนะครับ
รวยรายวัน รวยรายวันมีสองกระถางค่ะ อ่ะ
นี่ครับ
มีรวยรายวันสองกระถางค่ะใช่ค่ะ
สวยเนาะแม่ค้าเนาะ นี่เลย
นี่ ค่ะไปไปชิว
มาเชลนี้
ที่สี่
เชลสุดท้ายของเราอาโกนิมาและทิฟเฟน
อ่า อันนี้อโกแหละนะคะ อ่ะ
อาโก
อันนี้สองร้อยแปดสิบนะคะ เสริมบารมี
เสริมบารมีสองแปดศูนย์
สองร้อยแปดสิบ
ปกติกี่บาท
อันนี้ก็ ก็ได้เท่านี้ <laughs> ใช่ต้นใหญ่ค่าส่งก็ร้อย
อ๋อตัวนี้มันต้นใหญ่ใช่ไหม
ร้อยยี่สิบห้าบาท
นี่ครับ
นะคะ เนี่ยร้อยยี่สิบห้าบาท
แต่เราขายรวมส่ง
ใช่ค่ะ ขายรวมส่งให้
สอง
สองร้อยแปดสิบ
สองแปดศูนย์สวยนะเพื่อนกระดูกสีขาว
ค่ะสองร้อยแปดสิบบาท นี่ค่ะ เนี่ย
นี่
มันต้นใหญ่นะคะ เนี่ย อันนี้สองห้าให้สองห้า เพราะว่ามัน มันต้นเตี้ย นี่นะ กล่องก็จะได้ต่ำลง จะลดให้
อันนี้ต้นคู่เนาะ
สองร้อยห้าสิบด้วย อ่ะ
สองห้าศูนย์ส่งฟรี
เหนือบารมีค่ะ
ต้นคู่เพื่อน แสงจันทร์ไม่ได้ไปเนี่ยที่ที่แล้ว
เออไม่ ตอบ ตอบอ่าน อ่านไลน์อยู่ตอบอยู่แต่ว่า ไม่รู้ เขาไม่ได้ส่งที่อยู่ให้ <laughs> เขาไม่ได้ส่งที่หนูให้อยู่บอกว่ารับ
หลุดหลุดจองเพื่อน
แต่ว่าลูกค้าไม่ได้ส่งที่อยู่ให้ ไม่รู้จะส่งไปให้ยังไง
หลุดจอง
<laughs> นะคะ ร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งแปดศูนย์ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ นี่รวยลาบ
รวยลาบ
สิบเอ็ดนิ้วใหญ่ๆเลย สองร้อยห้าสิบจ้า
สองห้าศูนย์ส่งฟรีนะครับ
นะคะคลิปนี้คลิปเดียวเด้อเนี่ย สองร้อยห้าสิบ
สองห้าศูนย์
ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ส่งฟรี ลดทุกกระถางเพื่อน
แล้วทุกกระถาง เนี่ยรวยโชค
รวยโชค
เนี่ย สองร้อยห้าสิบสวยๆ
สองห้าศูนย์ส่งฟรี
ค่ะ
ยกเว้นไอ้ต้นที่ใหญ่ๆนี้นะเพื่อน
อะไรอีก มหาเศรษฐีค่ะ
กี่บาทครับ
สองร้อยยี่สิบบาทอะ จากสองห้า
สองร้อยยี่สิบส่งฟรีนะครับ
สองร้อยยี่สิบบาท นี่นะคะ สองร้อยยี่สิบบาท
สองร้อยยี่สิบส่งฟรี
ค่ะ อันนี้จากสองร้อยเอาไปร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งแปดศูนย์ส่งฟรีนะครับ
สวย รวยโชคสวยนะคะ อันนี้ เศรษฐีรุ่งเรือง
เศรษฐีรุ่งเรืองนะครับ
สีชมพูแบบนี้เลยนะคะ สวยนะ นี่ดูสินะคะ สวยมากๆเลยนะนี้นะคะ สองร้อยพอ
สองร้อยถ้วนนะครับ
ค่ะ สองร้อยนะคะ นี่เศรษฐีรุ่งเรือง
นี่
ใบชมพูสวยๆ ค่ะ ครบแล้วนะคะ
ครบแล้วคลิปนี้คลิปนี้ก็
ครบแล้ว
โคดิมาลบทุกทางเพื่อนห้ามพลาด
แล้วทุกกระถางนะคะ สวยใบเด้งๆ เลี้ยงให้อย่างดีเลยนะคะ
ไม่ใช่แบบ ที่แบบไม่สวยนะแล้วเขามีไอตัวแถมเนี่ย
ใช่สวยเนี่ย ใครรับสามกระถางก็เอาไป
สามกระถางแถมไปหนึ่ง
นี่ค่ะ
นี่นะเพื่อนนี่สวยนั่นน่ะ
ใช่ ทั้งรถทั้งแถมเนี่ย
แล้วก็ ไอตัวต่ำกว่าสองร้อยคือแม่ค้า
มันมีแค่หกกระถาง ให้เอาไปเลี้ยงนะ
เอาราคาทุนนะครับเพื่อนๆ
ใช่ใช่
ที่ซื้อมาส่งฟรีนะครับ
นะคะ ส่งฟรีให้นะคะ
น่าเอาไปเลี้ยงเพื่อนไอ้ร้อยแปดสิบ
ค่ะ ใช่ สวยๆ ส่งฟรีด้วย
ปีหนึ่งจะมีจัดโปรวันแม่หนึ่งครั้งเนาะ
ค่ะ นานๆ นานๆ ซับทวีจะจัดทีหนึ่งนะคะ <laughs> ปกติก็ขายได้
นานๆจะจัดทีหนึ่ง
ขายได้อยู่นะคะแล้ว
ขายได้ตลอดนะเพื่อนๆแต่คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ซีเนาะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ทั้ง เอฟ ซี ใหม่ที่เริ่มมาดูก็มาเจอคลิปนี้ก็โชคดีไป
ค่ะ ค่ะ นะคะ ค่ะ วันเดียว วันเดียววันนี้
<laughs> วันเดียว
นะคะ วันนี้
วันเดียวครับคลิปนี้
นะคะ ค่ะ
ฝากกดติดตามซับฟรีพันไม้ แล้วก็มือใหม่ลุยสวน
ค่ะ
ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ
มีเก็บเงินปลายทางนะคะ
นี่คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ